Drop it.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการศาลปกครองพบประชาชน โดยสำนักงานศาลปกครองนครราชสีมา ดิฉันสุกัญญาศรีหามงคลผู้ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้เราจะมารับชมรับฟังในหัวข้อ การวางเงินและการรับเงินของศาลปกครอง โดยได้รับเกียรติจากคุณมสารัตน์เสือประเสริฐ พนักงานคดีปกครองชำนาญการ และคุณพัทยาสนิทกลาง พนักงานคดีปกครองปฏิบัติการ มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ และเพื่อปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า วันนี้ดิฉันและวิทยากรจึงสวมหน้ากากอนามัยเพื่อดำเนินรายการนะคะ สวัสดีค่ะ คุณมสารัตน์คุณพัทยา
สวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ จะขอให้คุณพัทยาช่วยอธิบายให้คุณผู้ชมผู้ฟังได้เข้าใจก่อนค่ะว่าการวางเงินและการรับเงินของศาลปกครองนั้นมีกี่ประเภทคะ
ครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ อ่า หัวข้อการ อ่า วางเงินและการรับเงินของศาลปกครองนะครับ ก็จะมี อ่า แบ่งเป็นสามประเภทใหญ่ๆด้วยกันนะครับ จะมีเงินค่าธรรมเนียม เงินกลาง แล้วก็เงินค้างจ่ายนะครับผม ก่อนอื่นก็จะขออธิบายความหมายสักเล็กน้อยนะครับ ว่าเงินแต่ละประเภทเนี่ยเกี่ยวข้องกับคุณผู้ฟังหรือคุณผู้ชมอย่างไรบ้างนะครับผม ก็สำหรับเงินค่าธรรมเนียมนะครับ ก็หมายความว่าเงินค่าธรรมเนียมในการยื่นฟ้องคดีหรือการอุทธรณ์ เอ่อ เงินค่าธรรมเนียมในการบังคับคดีตามคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลนะครับผม ก็โดยหลักแล้วนะครับ การฟ้องคดีต่อศาลปกครองเนี่ยจะไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผม เว้นแต่เป็นการฟ้องคดีขอสั่งให้หน่วยงานใช้เงินหรือส่งมอบทรัพย์สิน หรือเป็นคดีที่ เอ่อ การดำเนินคดีตามมาตราเก้าวรรคหนึ่งวงเล็บสามหรือวงเล็บสี่ครับ จะมี อ่า ค่าธรรมเนียมตามทุนทรัพย์นะครับ สำหรับการเสียก็จะระบุไว้ อ่า ในตารางหนึ่งท้ายประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งนะครับผม ครับ สำหรับต่อไปก็จะเป็นเงินกลางนะครับ เงินกลางเนี่ยก็คือเอาพูดตามหลักภาษาชาวบ้านเลยทั่วไปก็จะเป็นเงินที่ อ่า ฝ่ายที่แพ้คดีต้องชำระให้แก่อีกฝ่ายหนึ่งที่เป็นฝ่ายชนะคดี ก็คือเจ้าหนี้ตามคำพิพากษานั่นเองนะครับผม ก็สำหรับการบังคับคดีก็จะมีอยู่สองส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนที่เคยพูดไปแล้วก็คือการบังคับคดีก่อนคดีถึงที่สุด อันนี้จะไม่ขอพูดซ้ำนะครับ แล้วส่วนต่อไปนี้เป็นการบังคับคดีเรื่องเงินเงินกลางนะครับ ก็จะอยู่ในส่วนของ ที่จะได้พูดคุยกันในวันนี้ครับผม ต่อไปจะเป็นเงินค้างจ่ายนะครับผม เงินค้างจ่ายเนี่ยก็คือบรรดาเงินต่างๆ ที่ค้างอยู่ที่ศาลหรือที่เจ้าพนักงานบังคับคดี ซึ่งความหมายก็จะมีอยู่ สองสาม ประการด้วยกันนะครับผม ก็จะเป็นเรื่องเงินต่างๆเท่านั้น ซึ่งไม่ได้หมายความรวมถึงสิ่งของหรือทรัพย์สิน ซึ่งในในการฟ้องคดีอาจจะมีผู้แพ้คดีต้องคืนทรัพย์สิน ในส่วนนี้จะไม่รวมเป็นเงินค้างจ่ายนะครับ จะไม่อยู่ในหัวข้อสำหรับการพูดคุยในวันนี้ ลำดับถัดไปก็จะเป็น ผู้มีสิทธิ์รับเงินต้องรู้ครับ หรือควรรู้ว่าตนมีสิทธิ์ได้รับเงินจากศาลหรือจากสำนักงานหรือเจ้าพนักงานบังคับคดีนะครับผม ก็จะต้องเรียกคืน จะต้องเรียกเอาภายใน ห้า ปีนะครับ นับแต่วันที่ตัวเองได้รับรู้หรือรับทราบ ก็คือศาลหรือสำนักงานเนี่ยจะเป็นผู้แจ้งให้ทราบนะครับผม ต่อไประยะเวลา ห้า ปีเนี่ยจะเริ่มนับยังไงนะครับ สำหรับระยะเวลาในการนับเนี่ยก็คือ ผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินจะต้องได้รับแจ้งโดยชอบนะครับ ก็สำนักงานจะแจ้งไปเป็นหนังสือนะครับ แล้วก็นับจาก ห้า ปีนับแต่วันที่เราเราได้รับหนังสือนั่นแหละ ก็เป็นระยะเวลาที่ที่ตามตามความหมายของเงินค้างจ่ายในวันนี้นะครับผม ก็สำหรับตัวอย่างเงินค้างจ่ายนะครับ เป็นกรณีแรกก็คือ ลูกหนี้นำเงินมาวางต่อศาลชั้นต้นนะครับ เพื่อชำระหนี้ให้แก่โจทก์ อันเป็นการกระทำโดยชอบด้วยกฎหมาย แล้วก็ตามคำพิพากษาแล้วก็คือมุ่งที่จะให้เจ้าหนี้ได้รับชำระหนี้นะครับผม ก็ศาลจึงมีหน้าที่จะต้องแจ้งให้ผู้มีสิทธิ์รับได้ทราบโดยชอบนะครับ แล้วก็ระยะเวลาจะเริ่มนับภายใน ห้า ปี นับแต่วันที่ได้รับแจ้ง อันนี้จะเป็นตัวอย่างคำพิพากษาฎีกาที่ หนึ่งหกหนึ่งสามสี่ ปี สองห้าห้าหก นะครับผม
ค่ะ เมื่อเราทราบความหมายของเงินทั้งสามประเภทแล้ว ในการวางเงินกลางชำระหนี้หรือเงินค่าธรรมเนียมศาลจะต้องดำเนินการอย่างไรคะ
ครับสำหรับเงินกลางนะครับในการชำระหนี้ก็คือในทางปฏิบัติแล้วเนี่ย เมื่อมีการพิพากษา โดยไม่มีการอุทธรณ์หรือ คดีหรือพูดง่ายๆอีกอย่างก็คือคดีถึงถึงที่สุดแล้วนะครับผมก็สิ่งที่ลูกหนี้ทำได้ก็มีสองอย่างก็คือหนึ่งมาวางเงินชำระที่ศาลนะครับกับสองก็คือลูกหนี้ติดต่อเจ้าหนี้โดยชำระกันเองภายนอกก็คือส่วนนี้ก็คือจะไม่เกี่ยวกับหัวข้อที่จะคุยกันวันนี้ สำหรับการชำระหนี้ที่ศาลเนี่ยก็จะมีขั้นตอนว่าหนึ่งต้องยื่นคำขอมาเป็นคำร้อง แล้วก็ ตรวจสอบว่ายอดเงินดอกเบี้ยที่จะต้องชำระมีจำนวนเท่าไหร่นะครับแล้วก็ทางพนักงานเจ้าหน้าที่ของสำนักงานศาลจะได้ตรวจสอบว่า ครบถ้วนหรือไม่ แล้วก็จะได้จัดทำบันทึกเพื่อรายงานให้ศาลพิจารณาต่อไป แล้วถ้าศาลมีคำสั่งอนุญาต ศาลก็จะส่งให้พนักงานเจ้าหน้าที่เพื่อแจ้งเจ้าหน้าที่การเงินเพื่อไปดำเนินการตามระเบียบกบสปว่าด้วยเงินค่าธรรมเนียมเงินกลาง ต่อไปนะครับผม
ค่ะ และหากเจ้าหนี้มีข้อโต้แย้งในการรับเงินชำระหนี้จะต้องดำเนินการอย่างไรคะ
ครับสำหรับการโต้แย้ง ในส่วนของคำสั่งของศาลว่าตัวเองมีสิทธิ์ได้รับมากกว่านั้น คู่กรณีสามารถโต้แย้งเข้ามาได้นะครับ โดยทำเป็นคำร้องยื่นเข้ามา ส่วนการดำเนินการในส่วนนี้ก็สามารถยื่นได้ที่หน้าเคาน์เตอร์ของ ศาลได้เลยนะครับ หรือจะส่งคำร้องเข้ามา ต่อเจ้าพนักงานไปรษณีย์ไทยนะครับ ก็คือบริษัทไปรษณีย์ไทยเนี่ยยื่นได้ แล้วก็ จากหน้าซองถึงสำนักงานศาลปกครองนครราชสีมานะครับ หรือศาลปกครองชั้นต้นอื่นๆที่มีอำนาจในการบังคับคดีนะครับ ก็พนักงานเจ้าหน้าที่ก็จะได้ตรวจสอบคำร้องว่าเป็นผู้มีสิทธิ์ที่จะร้องขอในส่วนนี้ไหม และยอดเงินยอดหนี้ที่โต้แย้งเข้ามามีจำนวนมากน้อยเพียงใด ก็จะได้จัดทำบันทึกเพื่อรายงานให้ศาลทราบต่อไป ศาลก็จะพิจารณาแล้วก็มีคำสั่งแล้วก็แจ้งให้คู่กรณีทราบครับ
ค่ะ คุณมสารัตน์คะสำหรับการขอคืนเงินค่าธรรมเนียมศาลนั้นมีขั้นตอนเหมือนกับการขอรับเงินวางชำระหนี้หรือไม่คะ
ค่ะ มีขั้นตอนคล้ายๆกันนะคะ เพียงแต่ว่าการขอรับคืนค่าธรรมเนียมศาลนั้นจะทำได้ต่อเมื่อศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งให้คืนค่าธรรมเนียมศาลทั้งหมดหรือบางส่วนตามแห่งส่วนการชำนะชนะคดีนะคะ ซึ่งผู้ฟ้องหรือผู้มีสิทธิ์ได้รับคืนนั้นจะต้องมีคำร้อง ขอรับคืนค่าธรรมเนียมศาลโดยยื่นให้กับเจ้าหน้าที่เมื่อเจ้าหน้าที่ได้ตรวจดูหรือว่าคำนวณค่าธรรมเนียมศาลแล้วก็จะเสนอต่อศาลนะคะ เมื่อศาลได้มีคำสั่งอนุญาตแล้ว เจ้าหน้าที่การเงินก็จะดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีของผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินค่าธรรมเนียม โดยการถ้าเป็นกรณีที่เป็นธนาคารกรุงไทย ทุกสาขาทั่วประเทศก็จะเสียค่าธรรมเนียมการโอนห้าบาท แต่ถ้าเป็นธนาคารอื่นนะคะ ก็จะเสียค่าธรรมเนียมสิบบาทหรือแล้วแต่ธนาคารจะเรียกเก็บ ทั้งนี้การโอน การที่เจ้าหน้าที่การเงินได้โอนค่าธรรมเนียมไปแล้วนะคะ ก็จะมีการแจ้งเตือนผ่านโทรทางโทรศัพท์ที่หมายเลขที่ผู้ขอรับเงินนั้นแจ้งไว้ ทีนี้ก็จะมาขอบอกรายละเอียดนิดนึงค่ะ เอ่อ เรื่องของเอกสารประกอบ กรณีค่าขอรับคืนค่าธรรมเนียมศาลหรือเงินกลางชำระหนี้นะคะ ถ้าหากว่าเป็นบุคคลธรรมดา เวลาขอรับคืนค่าธรรมเนียม เอ่อ หรือเงินกลางเนี่ยค่ะ ก็จะต้องมีสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน และ อันนี้สำคัญมากก็คือสำเนาหน้าสมุดบัญชี ที่เป็น การระบุชื่อของผู้รับเงิน เป็นเป็นชื่อของผู้รับเงินนะคะเอ่อถ้าหากว่า มีการมอบอำนาจก็จะใช้สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้มอบและผู้รับมอบแต่ว่าอย่าลืมนะคะต้องติดอากรสแตมป์สามสิบบาทด้วยทั้งนี้ต้องรับรองสำเนาทุกฉบับนะคะ สำหรับกรณีเป็นนิติบุคคลก็จะมีสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของหุ้นส่วนผู้จัดการหรือกรรมการผู้มีอำนาจลงนาม และ หนังสือสำสำเนารับรองนิติบุคคลของสำนักงานหุ้นส่วนบริษัทที่ออกไม่เกินหนึ่งเดือนพร้อมรับรองสำเนาทุกหน้านะคะ หากว่าเป็นกรณีมอบอำนาจให้คนอื่นมาดำเนินการแทนขอรับแทนก็จะต้องมีหนังสือมอบอำนาจของแล้วก็จะต้องมีสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของกรรมการผู้มีอำนาจพร้อมกับสำเนาบัตรประจำตัวของผู้รับมอบทั้งนี้อย่าลืมนะคะว่าจะต้องมี เอ่อสำเนาหน้าหน้าบุ๊กค่ะสมุดบัญชี ของนิติบุคคลที่ปรากฏชื่อเป็นผู้รับเงินแนบมาด้วย หากว่าเป็นหน่วยงานทางปกครองหน่วยงานของรัฐที่จะมาขอรับคืนเงิน ตรงนี้นะคะก็ต้องมีหนังสือจากหน่วยงานและก็หนังสือมอบอำนาจกรณีมอบอำนาจตรงนี้ไม่ต้องติดอากรสแตมป์แต่ว่าต้องมีสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้มีอำนาจและก็ของผู้รับมอบอำนาจแล้วก็อย่าลืมนะคะก็คือสำเนาสมุดบัญชีเงินฝากของหน่วยงานนั้นด้วย
และรายการของเราก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ อยากให้คุณพัทยาช่วยสรุปสาระสำคัญของการวางเงินและการรับเงินของศาลปกครองให้พอเข้าใจมากขึ้นค่ะ
ครับก็สำหรับวันนี้นะครับหัวข้อในการรับเงินและการวางเงินของสำนักงานศาลปกครองนะครับก็ เงินหลักๆนี่จะมีที่ได้กล่าววันนี้ก็จะมีเงินค่าธรรมเนียมนะครับเงินกลางแล้วก็เงินค้างจ่ายนะครับผม ก็ สำหรับผู้มีสิทธิ์ต่างๆเนี่ยก็สามารถ ส่วนใหญ่เนี่ยเงินที่เป็น เป็นประเด็นสำคัญที่ส่วนใหญ่จะลืม โดยไม่ได้มาขอรับคืนกันจะเป็น เงินค่าธรรมเนียมและส่วนใหญ่นะครับเงินค่าธรรมเนียมศาลนะครับผมก็ หากศาลมีคำสั่งว่าให้คืนทั้งหมดหรือบางส่วนเราก็มายื่นคำขอหรือมาขอตรวจดูสำนวนก็ได้นะครับในส่วนการรับเงินในส่วนนี้ครับผมเพราะว่าหากไม่ดำเนินการในส่วนนี้เมื่อครบระยะเวลาห้าปีแล้วเงินส่วนนี้ก็จะตกเป็นของแผ่นดินไปนะครับผม ครับแล้วก็เงินส่วนเงินกลางนี่ก็จะเป็น ก็จะเหมือนกันส่วนใหญ่เงินกลางนี่จะไม่ค่อยมีปัญหานะครับผมก็ประชาชนส่วนใหญ่ เมื่อได้รับแจ้งคำพิพากษาส่วนใหญ่ก็จะติดตาม คดีของตนเองต่อเนื่องนะครับก็จะไม่มีปัญหาให้กลายเป็นเงินค้างจ่ายนะครับผม สำหรับผู้คุณผู้ฟังหรือคุณผู้ชมที่อาจจะติดต่อสอบถามเกี่ยวกับหัวข้อเรื่องการรับเงินและการวางเงินนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สี่ สาม ศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์ ศูนย์ นะครับ แล้วก็หากมา ขอคำรับคำปรึกษาด้วยตนเองก็สามารถมาได้ที่สำนักงานศาลปกครองนครราชสีมานะครับ ถนนบายพาสถนนมิตรภาพเลี่ยงเมืองนะครับผม ตำบลหนองกระทุ่ม อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมาครับ
ค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณมสารัตน์เสือประเสริฐ พนักงานคดีปกครองชำนาญการ และคุณพัทยาสนิทกลาง พนักงานคดีปกครองปฏิบัติการ ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับการวางเงินและการรับเงินของศาลปกครองนะคะ หากต้องการติดตามรับชมรายการศาลปกครองพบประชาชนย้อนหลัง สามารถรับชมได้ผ่านช่องทาง ONLINE ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ หรือ Podcast ในชื่อสำนักงานศาลปกครองนครราชสีมา แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไป ซึ่งจะเป็นหัวข้ออะไรนั้น อย่าลืมติดตามรับชมรับฟังนะคะ สำหรับวันนี้ดิฉันและวิทยากรทั้งสองท่านต้องขอลาคุณผู้ชมผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ
มุ่งมั่นราชการด้วยความภักดี เพราะเรานี้ศาลปกครองของปวงชน จะฝ่าฟันสู้เพื่อความ ยุติธรรม